ฉันมาแล้ว พร้อมกับไอ้นี่ ฉันบอกแล้วไง ถ้ากลับมาหาฉัน นายก็ต้องเชื่อฟังฉัน นายยังไม่เข้าใจเลยว่าควรใส่ปลอกคอไว้ที่ไหน ถ้าไม่อยากทำ ก็ลงไปข้างล่างและไปหาที่ทิ้งซะ และอย่ากลับมาที่นี่อีก เดี๋ยวสิ นะ นี่มันแปลกมากเลย อาหยวนเรา อย่ามาเรียกฉันว่าอาหยวน นายคิดว่าฉันล้อเล่นหรือไง นายคิดว่าเรายังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่หรือไง นายคิดว่าฉันแกล้งนายหรือไง ฟูเลอร์ นายคิดว่าฉันเหมือนนายหรือไง นายจะกลับไปและไม่ต้องมาหาฉันอีก หรือนายจะเชื่อฟังฉัน ฉันไม่บังคับนาย ค่อยๆเลือกแล้วกัน ปิดประตู ครึ่งชั่วโมงต่อมา คิดนานเหลือเกินนะ อย่ามัวแต่ยืนเฉยๆโง่ๆแล้วกัน เมื่อวันฉันไม่ใช่คนแบบนี้เลย แบบนี้ได้ไหม นี่มันเหมาะมากเลย โอเคเด็กดี ขอมือหน่อยสิ นี่ มาสิ อะไรกัน นายบอกว่าอยากให้ฉันยกโทษให้ไม่ใช่หรอ ถ้านายไม่เชื่อฟังฉัน ฉันจะให้อภัยนายได้ยังไงล่ะ ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าฉันจะได้เจอเจียงฉินหยวนอีกครั้ง ฉันต้องการให้เขาให้อภัยฉัน ฉันต้องยอมเขา เก่งมากเด็กดี